สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเจอกันในหัวข้อโจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะคะ ที่มีคำว่ามากกว่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนอ่านโจทย์ไปพร้อมกับคุณครูนะคะ แม่เพาะต้นดาวเรืองไว้ 345 ต้น ต้นทานตะวัน 136 ต้น แม่เพาะต้นดาวเรืองมากกว่าต้นทานตะวันกี่ต้นนะคะ จากโจทย์ นักเรียนทราบไหมคะว่าโจทย์ถามอะไรเราคะ เก่งมากค่ะ โจทย์ถามว่าแม่เพาะต้นดาวเรืองมากกว่าต้นทานตะวันกี่ต้นนะคะ แล้ว นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้าง เก่งมากค่ะ โจทย์กำหนดว่าต้นดาวเรือง คุณแม่เพาะไว้ 345 ต้น ต้นทานตะวัน 136 ต้นนั่นเอง แล้วเราจะหาคำตอบข้อนี้ได้ยังไงคะ ครูปายจะใช้วิธีการวาดแถบสีนะคะ ในการช่วยวิเคราะห์โจทย์ปัญหานี้นะคะ ด้วยให้กำหนดให้แถบสีเหลืองแทนจำนวนต้นดาวเรืองที่แม่เพาะไว้นะคะจำนวน 345 ต้น ต่อไปคุณครูจะใช้อีกแถบสีหนึ่งเพื่อแทนต้นทานตะวันนะคะ คุณครูปายถามนักเรียนนะคะว่า ต้นทานตะวันแถบสีของครูปายจะต้องยาวกว่าหรือว่าสั้นกว่าต้นดาวเรืองคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ แถบสีจะต้องสั้นกว่านั่นเองนะคะ เพราะจำนวนต้นทานตะวันน้อยกว่าจำนวนต้นดาวเรืองนะคะ จากนั้นเราจะมาวิเคราะห์หาว่าต้นดาวเรืองมากกว่าต้นทานตะวันเท่าไหร่นะคะ นักเรียนว่าข้อนี้เราจะหาคำตอบได้ยังไงคะ เก่งมากค่ะ ต้นดาวเรืองมากกว่าต้นทานตะวันเท่าไร ซึ่งเราจะหาได้จากนำ 345 ลบด้วย 136 นั่นเองนะคะ เราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ จากที่เราวิเคราะห์ข้างต้นนะคะ เราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ 345 ลบด้วย 136 เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม จากนั้นเราจะมาหาคำตอบกันเลยค่ะ 345 ลบ 136 เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ตอบกันได้เร็วมากเลยนะคะ ได้เท่ากับ 209 นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจะตอบว่า แม่เพาะต้นดาวเรืองมากกว่าต้นทานตะวัน 209 ต้นค่ะ มาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ อ่านโจทย์ไปพร้อมกับคุณครูนะคะ ร้านค้ามีไข่เป็ด 118 ฟอง มีไข่ไก่มากกว่าไข่เป็ด 225 ฟอง ร้านค้ามีไข่ไก่ทั้งหมดกี่ฟองนะคะ จากโจทย์ถามอะไรเราคะนักเรียน เยี่ยมมากค่ะ โจทย์ถามว่าร้านค้ามีไข่ไก่ทั้งหมดกี่ฟองนะคะ จากนั้นโจทย์กำหนดอะไรให้เราบ้างคะ เก่งมากค่ะ โจทย์กำหนดว่าร้านค้ามีไข่เป็ด 118 ฟอง มีไข่ไก่มากกว่าไข่เป็ด 225 ฟองนั่นเองนะคะ เราจะมาร่วมกันวิเคราะห์แนวทางเพื่อหาแนวทางแก้ไขโจทย์ปัญหานี้นะคะ ด้วยใช้แถบสีเหมือนเดิมค่ะ เริ่มต้นเลยคุณครูปายจะใช้แถบสีแทนไข่เป็ดโดยใช้สีเหลืองนะคะ แทนไข่เป็ด ไข่เป็ดมีจำนวน 118 ฟองค่ะ จากนั้น เราจะวาดแถบสีของไข่ไก่ ซึ่งโจทย์บอกว่าไข่ไก่มากกว่าไข่เป็ด ดังนั้นแถบสีของไข่ไก่จะต้องยาวกว่าหรือสั้นกว่าไข่เป็ดคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ จะต้องยาวกว่านั่นเองนะคะ ซึ่งโจทย์บอกว่าไข่ไก่มากกว่าไข่เป็ด 225 ฟอง จะเขียนได้ดังนี้นะคะ แล้วเราจะหาไข่ไก่ทั้งหมดได้ยังไงคะ ไข่ไก่ก็คือแถบสีฟ้าทั้งหมดเลย เก่งมากค่ะ เราจะคำนวณหาไข่ไก่ทั้งหมดได้จากนำ 118 บวกด้วย 225 นั่นเองค่ะ จากนั้นเรามาร่วมกันหาคำตอบกันนะคะ จากที่เราวิเคราะห์เราจะสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ 118 บวกด้วย 225 เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ จากนั้นมาวิเคราะห์หาผลบวกกันค่ะ 118 บวก 225 เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับ 343 นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจะตอบได้แล้วนะคะว่า ร้านค้ามีไข่ไก่ทั้งหมด 343 ฟองนั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยนะคะ นักเรียนร่วมกันอ่านโจทย์ไปพร้อมกับคุณครูนะคะ ขุนมียางรัด 757 เส้น ขุนมียางรัดมากกว่าต้นกล้า 94 เส้น ต้นกล้ามียางรัดกี่เส้น จากโจทย์ถามอะไรเราคะนักเรียน เก่งมากค่ะ โจทย์ถามว่าต้นกล้ามียางรัดกี่เส้นนั่นเองนะคะ แล้วโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้างคะนักเรียน เก่งมากค่ะ โจทย์กำหนดว่า ขุนมียางรัด 757 เส้น ขุนมียางรัดมากกว่าต้นกล้า 94 เส้น เราจะใช้แถบสีในการวิเคราะห์หาคำตอบนะคะ เริ่มที่คุณครูจะใช้แถบสีเหลืองเพื่อแทนจำนวนยางรัดของขุนนะคะจำนวน 757 เส้น จากนั้นเราจะมาวาดแถบสีของต้นกล้าต่อนะคะ แต่จากโจทย์นะคะ เขาบอกว่าขุนมียางรัดมากกว่าต้นกล้า นั่นก็คือ ต้นกล้ามียางรัดน้อยกว่าขุน 94 เส้นนั่นเอง ต้นกล้ามียางรัดน้อยกว่าขุน แสดงว่าแถบสีของต้นกล้าต้องยาวกว่าหรือว่าน้อยกว่าของขุนคะนักเรียน เก่งมากค่ะ น้อยกว่าก็ต้องสั้นกว่านั่นเองนะคะ จากนั้นเราจะมาวิเคราะห์หาว่าต้นกล้ามียางรัดกี่เส้น นั่นก็คือวิเคราะห์หาแถบสีฟ้านั่นเอง เราจะหาคำตอบได้ยังไงคะนักเรียน เก่งมากค่ะ เราจะหาจำนวนยางรัดของต้นกล้าได้จากนำ 757 ลบด้วย 94 นั่นเองนะคะ เรามาแสดงวิธีทำกันเลยนะคะ จากที่เราวิเคราะห์ร่วมกันนะคะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ 757 ลบด้วย 94 เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ จากนั้นเราจะมาหาผลลัพธ์กันนะคะ โดยนำ 757 ลบด้วย 94 นะคะ ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เยี่ยมมากค่ะ เท่ากับ 663 นั่นเอง ดังนั้นเราจะตอบได้ว่า ต้นกล้ามียางรัด 663 เส้นนั่นเองนะคะ จากโจทย์ปัญหาทั้ง 3 ข้อนะคะที่ผ่านมานักเรียนจะเห็นได้ว่า การแก้โจทย์ปัญหา เราทำได้โดย 1. ต้องอ่านโจทย์ทำความเข้าใจปัญหา จากนั้นวางแผนแก้ปัญหา หาคำตอบและตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูอยากให้นักเรียนกลับไปฝึกฝนทำโจทย์ปัญหา การบวกและการลบนะคะ ด้วยตนเอง แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ